สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV เคเบิลจันทบุรี ประจำวันเสาร์ที่ 6 มิถุนายน 2558 เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ค่ะ คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีร่วมพิธีสวดมนต์ทุกวันที่ 5 ของเดือน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพล อดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ ช่วงค่ำวันนี้ที่พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรี ตำบลบางกระจะ ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรี ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา และถวายพระพรให้ทั้งสองพระองค์ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน สำหรับพิธีร่วมสวดมนต์ถวายพระพรนั้น ได้เป็นไปตามมติของมหาเถรสมาคม ในการที่จะรณรงค์ให้ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี ได้ร่วมกระทำความดี ด้วยการสวดมนต์สร้างสมาธิจนเกิดปัญญาตลอดทั้งปี พุทธศักราช 2558 โดยให้ทุกวันที่ 5 ของเดือน เป็นวันมหามงคล ร่วมกันสวดมนต์ถวายพระพรรวมทั้งสิ้น 12 ครั้ง จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2558 หรือวันพ่อแห่งชาติ ทั้งนี้พุทธศาสนิกชนสามารถร่วมพิธีสวดมนต์ได้ ณ ที่พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรี ในช่วงเวลาตั้งแต่ 17:30 น.ซึ่งพิธีการในครั้งถัดไปก็จะจัดตรงกับวันที่ 5 กรกฎาคม 2558